มันยิงไปมันทำหนังสือฟ้องเราไปมันยิงไปมันบอกว่ามันไม่ผิดมันประมาท พี่น้องมีความเห็นยังไงอะ แล้วมึงบอกว่าไม่มีอะไร เดี๋ยวรอเขมรเขาขอโทษ คือคุณเป็นถึงรัฐมนตรีผมว่าคุณควรจะต้องพิจารณาตัวเองนะนะว่าว่าคุณเนี่ยอย่างคนอย่างคุณเนี่ย มันสมควรที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปหรือเปล่า ถ้าคุณไม่สมควรที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วถ้าอยู่ไปแล้วทำให้บ้านเมืองได้รับความเสียหายเนี่ยผมว่าจริงๆคุณควรจะลาออกคุณไม่ควรมานั่งพูดแบบนี้ไง และที่สำคัญที่สุดที่คุณศรีหศักดิ์พูดบอกว่า ต้องเอา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไว้ถ้าไม่งั้นแล้วเราจะเอาอะไรไปคุยกับเขา จะคุยอะไรอีกอะ นี่ยังจะห่วงเรื่องคุยกันอีกเหรอ ยังจะห่วงเรื่องคุยกับเขมรเรื่อง เอ็ม โอ ยู ไม่ต้องคุยแล้ว มันจะไปคุยทำอะไรก็ในเมื่อข้อหนึ่งเป็นเรื่องของคณะกรรมการปักปันเขตแดนซึ่งมีการปักปันเขตแดนไปแล้วบางส่วนแล้วก็ยกเลิกบางส่วนไป สองเครื่องมือในการใช้ตรวจวัดนะครับในพื้นที่ในหลายๆพื้นที่ซึ่งจะมีจะมีต่อไปในภายภาคหน้าหรือในอนาคตนั้นเมื่อทำการวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาประกอบไปด้วยสาม สี่ ห้าลงไปมีหนึ่งต่อสองแสนทุกข้อไล่ตั้งแต่ข้อสองลงมาเนี่ย หนึ่งต่อสองแสนหมด และไอ้เรื่องของการทำแผนที่อนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่นี่ก็เหมือนกันที่ฝรั่งเศสไปอ้างเอาไว้และเขมรแม่งเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการพิจารณาเรื่องของเขาพระวิหารเนี่ยนะไอ้เรื่องนั้นศาลโลกมันก็เห็นอยู่ ศาลโลกมันเห็นแล้ว ว่ามีการปักปันเขตแดนโดยอาศัยเส้นสันปันน้ำ แล้วจู่ๆไอ้ตัวนี้โผล่ขึ้นมาฝรั่งเศสอยากจะให้เขมรได้ ก็เลยไปดิวรับกันเสร็จมีอย่างที่ไหนแล้วยกตัวปราสาทให้กับเขมรแต่แม่งอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเหมือนกับคุณเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยคุณเดินเข้าออกบ้านคุณจะไปไหนก็ได้แล้วจู่ๆมีหมายศาลมาบอกว่าเฮ้ยมึงขึ้นชั้นสองไม่ได้นะชั้นสองเป็นของข้างบ้านมึง ทั้งๆที่มันอยู่ในบ้านเราแม่งไปร้องต่อ แล้วศาลก็บอกว่ามึงต้องแบ่งส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ทางเดินให้กับไอ้ข้างบ้านมึงเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ชั้นสองต่อได้ หรือไม่ถ้าศาลไม่ได้บอกให้แบ่งพื้นที่ประโยชน์ข้างล่างใช้สอยร่วมกัน ข้างบ้านมึงก็มีสิทธิ์ที่จะเอาบันไดไปพิงไปพาดแล้วก็ปีนเข้าหน้าต่างบ้านมึงชั้นสองได้นี่คือปราสาทพระวิหาร มันถึงมีตุลาการศาลโลกมีอยู่สามท่านเท่านั้นที่เขาชี้แจงออกมาบอกว่า เขาได้พิจารณาตามหลักฐานหมดแล้วมีอนุสัญญาเขาเรียกว่าอนุสนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่บอกว่าให้อาศัยตาถ้าเป็นภูเขา ให้อาศัยเส้นสันปันน้ำ ฉะนั้นเขาจึงเชื่อว่าไอ้ปราสาทพระวิหารเป็นของสยามไม่ใช่ของเขมร เขาก็มีสามคนที่เขาเห็นตรงตามนั้นไอ้ที่เหลือเจ็ดคนเป็นไงครับรับงานหมดเรียบร้อยเลยแล้วก็ได้ตัวปราสาทไปเฉยๆไอ้สามคนที่เห็นต่างก็ยังนั่งเกาหัวทุกวันนี้นี่เกายังไม่เลิกเลยบอกมันเป็นไปได้ยังไงว่าของอยู่บนแผ่นดินของเสียม แต่ไอ้วัตถุที่มันตั้งอยู่บนแผ่นดินเสียมเป็นของเขมร แต่ยังโชคดีตรงที่ว่าไอ้เจ็ดคนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ไปอ้างถึงไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนไง และไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยนะครับสยามก็มีการโต้แย้งไปว่าฝรั่งเศสเขียนเองฝ่ายเดียว ที่ฝรั่งเศสเขียนเองฝ่ายเดียวก็เพราะอะไรครับก็เพราะมันมีคนไทยสี่คนนั้นน่ะ เอาหลักฐานจากกระทรวงต่างประเทศไปยื่นให้กับไอ้ฝรั่งเศสรับเอกสารเสร็จเรียบร้อยมันบินกลับฝรั่งเศสให้ฝรั่งเศสเร่งเขียนเลยระบายสีแหลกลานหนึ่งต่อสองแสนเพราะฝรั่งเศสต้องการที่จะตัดชะง่อนตรงนั้นยกให้เป็นของเขมรเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาคาราคาซัง เพราะมันรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดมันทำไม่ได้เนี่ยคนก็จะงงไปหมดว่าอ้าวของอยู่บนบ้านเราแต่ทำไมไอ้ของชิ้นนั้นเป็นของคนข้างบ้าน และสุดท้ายก็ทำไม่ได้เพราะศาลไม่ได้พิจารณาตรงนั้นให้ มันก็เลยต้องมาร้องเรื่องของการขึ้นมรดกโลกมันก็เอาเม็ดนี้แหละครับมาขอ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรแต่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรไม่ได้เป็นของเขมร เป็นของคนไทยแต่ว่าเขาห้ามกองกำลังของเราติดอาวุธเนี่ยขึ้นไปใช้บริการที่นู่น เราจึงโกรธเขมรไงเพราะเราโดนเขมรต้มตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ตั้งแต่ที่ เรากับเขมรตกลงจะร่วมกัน จดสิทธิบัตรไปที่ยูเนสโกเป็นการดูแลร่วมกันเขมรบอกได้เลยเสียไม่มีปัญหารีบเลยนะพอเสียแม่งกลับเข้ากรุงเทพได้นี่ไปยื่นที่ยูเนสโก อาศัยเส้นฝรั่งเศสและไอยูเนสโกก็รีบประกาศเลยบอกว่าอ๋อ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนี้ เป็นไงครับเป็นของเขมรดูแลนะครับแต่ห้ามทั้งสองฝ่ายติดอาวุธขึ้นมา พอเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้เขมรไปเห็นอีกบอกเอ้าข้างล่างอีกนิดนึงเองนี่หว่าเนี่ยมันมีปราสาทบริวารอยู่ทั้งสองตัวนะเฮ้ยเราต้องรีบนะมันก็ไปยื่นกับยูเนสโกบอกว่ายูเนสโกพิจารณาผิดพลาด เพราะเนื่องจากว่ายูเนสโกไม่ได้ให้เอาปราสาทบริวารของสองปราสาทเนี่ยขึ้นมาเป็นมรดกโลกด้วยไอยูเนสโกก็บอกพอแล้วมึงเอาก็เอาไปอะไรกันเยอะแยะเนี่ยแล้วดูทุกวันนี้ทำได้ที่ไหนแล้ว ขนาดปราสาทนครวัดมันยังจะเปิดซ่องอยู่ข้างๆนั้นเลย พอเสร็จเรียบร้อยที่ทำยังไงต่อล่ะ ยูเนสโกไม่ให้เราก็เลยแค้นมันก็ปิดทางขึ้นมันก็เลยไปเสริมบันไดไม้ไผ่ตอนแรกก็ทำไม้ไผ่ขึ้นมาทหารขึ้นมาตกเหวตายบ้างคอหักแขนขาหักบ้างตอนหลังแม่งก็ออกมาเป็นเหล็กพอออกมาเป็นเหล็กเสร็จปุ๊บมันเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยการขึ้นแล้วการขึ้นมันไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะ มันขึ้นอย่างนี้เลยนะ ขึ้นเสร็จเจอทางตรงนี้ตัดออกปุ๊บขึ้นไปหมดเหลี่ยมขึ้นไปใหม่คือองศาประมาณเกินสามสิบองศาคือมึงต้องแรงดีมึงถึงต้องปีนไปเที่ยวได้ และและไอ้ทางขึ้นของมันเนี่ยไกลกว่าทางขึ้นของเราอีกแต่ทางขึ้นของเรามันรถยนต์ขึ้นได้ไงพอขึ้นไปถึงจุดพักรถเสร็จทีนี้ก็ลงเดินเดินไปนิดเดียวก็ถึงตัวปราสาทแล้ว แต่เขมรไม่ใช่ เขมรลงทุนทำ แล้วโจรเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนักท่องเที่ยวเขาก็เลยไม่ไปหนึ่งเกิดจากสถานที่ท่องเที่ยวนั้นเดินทางเข้าหายาก ขึ้นยาก ไม่สะดวกต่อการท่องเที่ยวสองไปแล้วก็โดนโจรปล้น ก็ทหารเขมรมันก็ปล้นนักท่องเที่ยวเพียงแต่ถอดเครื่องแบบทหารมาเท่านั้นเองพอถอดเครื่องแบบทหารเสร็จก็เป็นโจรแล้วทีนี้ปืนก็ปืนตัวเดิมด้วยสะพายอย่างเงี้ยพอเวลาเปลี่ยนชุดทหารก็ถือปืนอย่างเงี้ยพอเวลาจะเป็นโจรก็ถอดเสื้อทหารออกใส่เสื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ถือปืนไปเขาจำได้ว่าเป็นทหาร จากนั้นมานักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ได้เที่ยวกันเขาก็พยายามที่จะมาฝั่งไทย แล้วฝั่งไทยก็ไม่ได้เปิดสุดท้ายปราสาทพระวิหาร นะครับก็พังไปตามกาลเวลา นะครับพังไปก่อนที่จะมีปัญหาเป็นซากหินซากปูนเต็มไปหมดนะครับจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ก็กลายเป็นสุสานพระวิหารไปแล้วนะฮะและที่สำคัญไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยอะไรก็แล้วแต่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดการเมืองเราเข้มแข็ง ถ้านักการเมืองบ้านเราเนี่ยเห็นแก่ประโยชน์ของชาติบ้านเมืองกูว่าถ้าเป็นนักการเมืองจริงๆเขาต้องทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินและก็เพื่อประชาชน แต่ไม่ใช่มานั่งหลอกประชาชนไปสุมหัวกับหน่วยงานราชการไปจไปสมคบกับไอ้พวกคนมีสีไอ้พวกข้าราชการเร็วๆพวกเนี้ยแล้วก็เนี่ยไปตัดถนนทำบ่อนวิ่งไปนู่นทำไปตรงนี้ คุณคิดดูถนนจันทบุรีตราดที่จะไปเข้าไอ้บ่อนที่อยู่ฝั่งปอยเปต คุณรู้ว่า ถนนเจ๋งๆเลยเนี่ยทำดิ่งขึ้นไปเลยเนี่ยคุณคิดว่าประชาชนหรืออบตแม่งทำได้ไหม ทำไม่ได้คนที่แม่งจะสร้างถนนขนาดนี้ได้ผมบอกเลยต้องมีนักการเมืองระดับชาติพวกรัฐมนตรีสุมหัวกับเจ้าพ่อที่อยู่แถวๆนั้นน่ะแล้วแม่งก็ไปแอบทำกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้คนมีสีอยู่แถวนั้นมันต้องเห็น รถมันผ่านเข้าออก ด่านชายแดนน่ะมึงจะไม่เห็นเลยเหรอว่ารถผสมปูนเอ่ยรถบรรทุกเหล็กเส้นเอ่ยมึงจะไม่เห็นเลยเหรอจริงป่ะดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่านี่แหละคือวิธีการที่ดีที่สุดของพวกนักการเมืองมันจะฉวยโอกาสเอาตรงเนี้ยยิ่งถ้าประเทศอ่อนแอมันยิ่งได้เปรียบนักการเมืองชอบ ถ้าคนในชาติทะเลาะกันยิ่งทะเลาะกันมากเท่าไหร่มันยิ่งชอบ เพราะคนจะไม่มีเวลามาจับโป๊ะจับผิดว่ามันทุจริตยังไงมันโกงนโยบายอย่างนี้นโยบายนี้โกงยังไงไม่มีโอกาสได้ที่มาจับผิดมันยิ่งจะทำให้คนในชาติทะเลาะกันได้ แล้วก็ไอแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยที่ตอนแรกบอกว่าจะไม่ต่อวีซ่าให้แล้วจนกระทั่งตอนหลังรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยนะครับที่แกบอกอ๋อไปปีเจ็ดหนึ่งนู่นเลยใจเย็นๆค่ะคนเขมรใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านอยู่เมืองไทยก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยเป็นไง อนุทินสั่งห้ามต่อวีซ่าถ้าใครอยู่นะครับวีซ่าต้องไม่ขาด แต่ถ้าใครวีซ่าขาด มึงต้องกลับทันที และนะครับพวกนายจ้างทั้งหลายที่เป็นคนจ้างแรงงานเขมรมาต้องตรวจวีซ่าทุกคนนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติตรวจแล้วว่าไอ้หมอนี่ขาด ต้องส่งกลับทันทีห้ามรับเข้าทำงานไม่งั้นก็จะถูกดำเนินคดีถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วแม่งปรับหัวละสองแสนนะนายจ้างโดนนะและส่วนใหญ่พวกเขมรส่วนใหญ่ที่มาก็เป็นพวกอะไรครับ พวกไม่มีตัวตนพวกไม่สามารถพิสูจน์ตัวบุคคลได้พวกนี้หนีเข้ามากันทั้งนั้นอนุทินไม่ให้ต่อแล้วก็ขอบคุณคุณอนุทินด้วยอย่างน้อยคุณก็ช่วยทำให้คนไทยใจฟูขึ้นมาบ้าง เตียบันก็ออกมาขยับจีนส่งอะไรฮะจีนส่งรบพิเศษมาคุ้มมาอารักขาจักราวุธ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าจักราวุธจะไม่ได้มาเป็นแค่นายกรัฐมนตรีมันไม่ใช่แค่ตระกูลฮุนตระกูลเดียวที่จะโดนนะ ไอ้นโรดมศรีหมุนีนี่ก็อาจจะโดนกับเขาไปด้วยนะเพราะอะไรคุณรู้อ่ะ เพราะถ้าเกิดสมมติเขาตั้งไอ้จักราวุธเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเตียบันจะทำอะไรอ่ะ ทีนี้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยถ้ากุมภามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในเขมรเมื่อไหร่นะแสดงว่าทุกอย่างจบ วิธีการของจีนนะทำรัฐประหารทำรัฐประหาร คนที่จะมาทำรัฐประหารมีอยู่สามคนด้วยกัน คนที่ทำคนแรกเลยเนี่ยก็คือเตเซียฮา เตเซียฮาในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมจะสั่งทำรัฐประหารโดยมีพลเอกคู่ใจเพื่อนซีฮุนเซนสองคน ไอ้สองคนนี้จะโผล่มาก็คือหนึ่งพลเอกฮินบุญเฮียงนะหัวหน้าบาร์บีคิวแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพลโทสไลดึก ไอ้สองคนนี้จะต้องกลับมาคุมกำลังทหารแล้วทำรัฐประหาร แต่ว่าวิธีการทำรัฐประหารชาวจีนเขาจะเอาเลยนะ เขาจะเปิดทางให้ตระกูลฮุนเนี่ยหนีไปก่อนแต่ถามว่าหนีไปไหนไปจีนไหมจีนไม่ให้เข้าครับ จีนไม่ให้ นายฮุนเซนเข้าไปแน่นอนยังไงก็ไม่เข้าแน่นอนเพราะอะไรจีนไม่ให้เข้าครับ คืออย่างนี้ ที่จีนไม่ให้เข้าเพราะว่ามันมีเรื่องอยู่กับหลายๆประเทศ วันนี้จีนเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาเพิ่มเขาก็จะให้มึงหนีแล้วมึงหนีไปไหนก็เรื่องของมึง แต่อาจจะมีหนีแบบจีนเอาปีกมาบังไว้และให้หนีไป หนีไปในประเทศที่เขาคุยกันได้ออสเตรเลียอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ของเขาได้ สมบัติพัสถานเขาอยู่ในออสเตรเลียก็เยอะแยะ จริงไหมในดูไบบ้านเขาก็มีเขามีบ้านอยู่กับเพื่อนเก่าเขาอะไอ้ที่เขาออกมาแฉชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้แล้วฮุนเซนไม่มีปัญญาปิดเกมแล้วรอวันตายอย่างเดียว ฮุนเซนไม่มีปัญญาปิดเกมแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าฮุนเซนอายุสี่สิบต้นๆเนี่ย หรือห้าสิบเนี่ยผมเชื่อว่าฮุนเซนยังจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้เมียมันแล้วลูกๆมันทุกคนเนี่ย ขนเงินไปที่ไซปรัสแล้วก็ไปแปลงสัญชาติหมดแล้วมันมีสองสัญชาติ มันมีสัญชาติเขมรด้วยแล้วก็มีสัญชาติไซปรัสด้วย ถ้าภายในเขมรเริ่มปั่นป่วนเปลี่ยนตัวผู้นำฮุนเซนมันต้องใช้การปะทะเบี่ยงเบนอ๋อผมว่ายาก ถ้าจีนมันจะเอาจริงๆเนี่ยจีนต้องทำทางเดียวคือเตเซียหาต้องทำรัฐประหาร แล้วต้องทำแบบเงียบๆตื่นเช้ามาคือทุกอย่างอยู่หน้าบ้านในฮุนเซนหมดแล้วอะ แล้วล่าสุดเนี่ยไอไอ บี เอส คิว เนี่ย ตอนเนี้ยมันแบ่งออกเป็นสองพวกนะตอนเนี้ยแบ่งออกเป็นสองพวกนะไอพวกที่จงรักภักดีกับไอหินบุญเฮียงอ่ะก็คือไอพวกที่ญาติพี่น้องถูกจับไปนั่นน่ะไอพวกนี้แม่งไม่เอาฮุนเซน แต่ไอพวกที่ยังไม่โดนยังเอาฮุนเซนอยู่ เราแค่รู้ว่ามันแตกคอกันน่ะในกลุ่มของทหารมันแค่นี้เราก็ดีใจแล้ว นะครับเออเพราะอะไรไหมเพราะมันจะลังเล นะครับแล้วถ้าเกิดหินบุญเฮียงแม่งประกาศมาบอกสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับนี่น้ำปลาตาสิงห์ทองถ้าได้ยินเสียงหินบุญเฮียงมาไอ้พวก บี เอส คิว แม่งก็ เหมือนได้เจอพ่อ เขาไม่ได้มองฮุนเซนเป็นพ่อนะ เขามองฮุนเซนเหมือนกับเป็นเจ้า แต่คนที่จะสั่งไอ้ บี เอส คิว ได้จริงๆเลยเนี่ยถ้าตัวเดิมกลับมารับรองสบายเลย จักรวุฒิคือตัวเลือกที่ดีที่สุดนะถูกครับและยังมีสีหสุดด้วย